โอเค กลับมาพบกับพวกเราใน Terraria ใน part ที่ 4 กันนะครับ วันนี้เราจะทำอะไรกันดี
อ่า อืม
โอเค ให้เขาอธิบายกัน
ทำอะไรวะ
แล้วเรามีอะไร
ทำอะไรอ่ะ
ล่าบอสเลยดีกว่า มา ไม่ต้องพูด
เช้า
ฮะ เช้า
เช้า
ไม่ใช่ไอ้บอสนั่นไง เองได้ยังไอ้บอสหนอน
อ๋อ
ไม่ใช่หนอนดิ
อ๋อ บอสหัวสมอง
โอเค
แล้วก็ ผมเพิ่งได้ข้อมูลใหม่มาก็คือ
ก็คือจะสนใช่ไหม
ในโหมด normal น่ะ มันจะมี ไม่ใช่มันจะไม่มีของที่ drop จากบอสมันเป็นถุง มันจะส่งของจากบอสด้วย มันจะ drop เฉพาะ expert มันจะมีถุง drop อยู่ แล้วก็ expert กับ normal ดียังไงตอนนี้ที่รู้เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างคือ expert drop ของ มีโอกาส drop ของได้มากกว่า normal
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ จากเมื่อ part ที่3คือเล่นจบไปแล้วก็ผมก็เล่นต่ออีกหน่อยนิดหน่อยจริงๆประมาณสัก 2-3 นาทีอะ
อ่าฮะ
แล้วก็เพิ่งไปเจอว่าที่ craft บอสอะตอนนี้ตัง
มา
ABC
เอาได้เหรอ
เออ
เออ
ไม่ใช่อัน
อะไร
นี้ อ่ะเอาไปใส่ที่ NPC คราฟของ
อาจจะถูก
นี่
NPC คน
คนเนี้ยคนล่างเราแหละ
อ่าฮะ คราฟติ้งเหรอ
จริงๆก็ แล้วก็เอาที่ craft บอสไปใส่
เอิ่ม
ยัง
ใส่แล้ว
จะเห็นว่ามันมีเห็ดสีแดงๆขึ้นมาด้วย
เห็น
เห็ดหรือถุงวะ เห็ดหรือถุง
มันมี Battle Potion กับไอ้ บอดี้สไปอะไรเนี่ย
body ดิอ๋อเป็นถุง
โอเค
เป็นถุงสีแดงๆอ่ะถุงแบบเนี้ย ผมก็ไปหาไม่ได้อันเดียวนะ
หาจากไหนอ่ะ
หามันจะเป็นเห็ดจะอยู่ที่ป่าแดงอ่ะ
อ๋อ พอฉัน
แล้วก็ตอนนั้นกลางคืนผมเดินไปอ่ะเดิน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 ไปเสร็จเจออันนี้ หลบ
หรอ
หลบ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 
น่า
เห็นจากข้อความที่มันอ่านที่มันเขียนให้อ่านมันบอกว่าเอาไว้แลกสีแรจากน่ะ NPC เลย สีอ่ะเนี่ย
อืม
ล่างดิ เนี่ย แล้วมันจะมีมากดคลิกขวานี่
โอเค
แล้วจะมีสเต็ง เพนอ่ะ
อ่า
นั่นแหละ
ซึ่งเรากดไม่ได้
ลองกดเลยดีไหม
กดได้ก่อนเลย
ลองกดแล้วเราได้สี นี้มา3อัน
นะ
reflective go reflective มันสียังไงวะเนี่ย
อ๋อ
อ๋อนี่สังเกตที่มือผมคือผมใส่โซ่ใส่ข้อมือไว้ มันจะถ้าสังเกตดีนะมันจะเรืองแสงนิด
อืม
ๆต้องสังเกตดีจริงๆไม่งั้นมองไม่เห็นหรอก
เฉีย
โอเค
เพราะงั้นเราก็ไปประเชิญกับบอสกันเลยดีกว่าว่าแต่ทำมันที่คาบมันยัง ที่คาบอะไม่ใช่ที่คาบ
บอกให้หาบอกไม่ให้ไปหาเห็ด
อะไรอ ที่ ที่นั่นนะโอเค
ป่าแดง เดี๋ยวถ้าเจอเห็ดแล้วเดี๋ยวก็ให้ดู
อ่ะจมน้ำไปไปไป
ของหล่นโทษที เอ๊ะอะไรอ่ะ นี่ไงต้นไม้แบบคล้ายๆสีส้มที่เจอแบบนี้แหละ
เอาไว้สุ่มได้ใช่ปะ
ไม่รู้มันสุ่มหรือเปล่าเออน่าจะสุ่มอ่ะ
โอเค
เพราะเมื่อกี้สีส้มอะไรสีเหลือง แต่มันก็โทนใกล้ๆกันนะ
โอเคตอนนี้เราก็มาถึงป่าแดงกันที่เรียบร้อยแล้ว ลืมอธิบายเรื่องเวอร์ชั่นไปคือตอนนี้จากจุด3ซึ่งตอนแรกผมจะไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะ เป็นจุด5แล้วนะ ต้องบอกอย่างนั้น
มันเป็นเลขย่อยหรือว่าเลขเต็ม
เลขสุดท้ายอะ
ย่อย
น่าจะย่อย
น่าจะอันนี้มั้งถ้าผมเดาที่เขาพูดไม่ผิดนะเพราะผมก็ยังไม่ได้ดูเลย
น่าจะใช่ละ
ใช่ปะวะ
น่าจะถูกอะเลขสุดท้ายจาก3อะเปลี่ยนเป็น5อาจจะเราเลยทำไม
เปล่า
มีเหรอ
ป่าแดงไม่มีแล้วเหรอ
หมดแล้วปะ เออมีต่อเนี่ย
มีขึ้นมานิดนึง หรือมันอยู่ข้างใน
ปึ๊บ โอ้ย โอเค ภารกิจรังแก
น่าจะอยู่ข้างในว่ะ
ฮะ
ตรงนี้แล้วกันไหนก็เปิดทางใหม่ไปด้วย
โอเค มันน่าจะเชื่อมเหมือนกับนั่นแหละป่าม่วง น่าจะนะ
ระวังตก
ของอย่างนี้พี่ชำนาญ
ไหนว่าเห็ด เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เห็ดอันนี้ไม่ใช่เห็ดอันนี้ไม่ใช่เห็ด
อยู่ตรงไหนวะเนี่ยไปเจอที่ไหนมา
โอเคเราก็เกิด
กลับมากันที่บ้านนะคะ
นะฮะ
เพราะว่า ไปผิดทาง
ผิดทางแล้วยาวเลย
แต่ก็ได้เจอต้นไม้เอ้ยเดี๋ยว
ไม่เกี่ยวจี
ต้นไม้นี่ไงต้นไม้นี่ไง
นะ
จะมาลองแปลงสีกัน
no
ได้เป็นสีออฟซิเดียน อย่างเงี้ย
Obsidian
โอ้
โอ้โห เราก็จะลองใส่กันดีกว่า
มันแสดงผลเรามองไม่เห็นนะ น้ำปีเลย <laughs> ใส่กับชุดที่ได้ไม่ค่อยมีชุดแล้วค่อยใส่
โอเค
ไป
แต่ก็เปิดผิดปิดผิดอันเถอะ
เดินมาด้าน
โอเค
ไปด้านซ้ายกันเลย
เออเราซอมบี้เราซอมบี้ไปไปไป
นี่หลุมศพอันงดงาม
อืม โอเค
ลง
น่าจะไม่มีอะไรนะ
มีตัวพื้น ลงข้างล่างก่อน
อืม
มองไม่เห็น
เออเออเออน็อกน็อกน็อกโอเคน็อกอยู่
ก็ถึงบอกลงไปข้างล่างก่อนมองไม่เห็น
น็อกอยู่น็อกอยู่น็อกอยู่ แต่เจ็บอ่ะ เจ็บ
ไม่เห็นไหม
อืม ไม่จำไม่ถึง
กำลังจะพูดว่าไม่เห็นแมงปอแมงปอคงไหนอะ
รอด้วยรอด้วย
แมงปอคงมานี่แล้ว
เออนั่นอาจจะ
ไม่ drop อะไรเลยวะไปเถอะเอ้ยนักเรียน
อืมตาดำ
drop ด้วยเอ้ย drop ปะวะมองไม่ทัน ไม่ drop
อืม เราเจอกับนายได้ยังไงแสดงว่านายต้องมีพวกได้อะไรมาเนี่ย
ไม่เงิน
ได้ เสื้อ โคเออใช่ อืมทางฉัน เย่ไป อืม อืม
ก่อน
อืมถึงแล้ว นานแค่ไหน โอเคถ่ายเลยนะ
จะเพิ่งไหนหยุด
โอเคโอเค
ข้างหน้า นั่นแหละข้างหน้าที่มีเหรียญน่ะ ไงไม่เห็นละที่เท้าเนี่ย
หนาว
นี่
อ๋อ
โอ้โหตาเหลืออะไร
น่า โอเคโอเค
เนี่ยหาแบบเนี้ย มันคราฟบอสตัวหนึ่งใช้30อัน
30
รู้สึกอันหนึ่งที่คราฟมารู้สึกจะคราฟได้5อัน
อืม ก็งงอยู่ให้ดูด้านหน้าหนามป้า
ปาดคาทิ้งเลย
ลามมันเนอะ
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เหรอ รู้สึกป่าแดงนี่จะชอบเรียนมหาลัยนี้จังเลยนะเนี่ย ขอบคุณครับ
กินนมอยู่ไม่ว่างไม่ว่างตอบ
ไอ้ขาวๆนี่อะไร อ๋อ
ไอ้นี่ไงซากดวงตา
น่า แล้วจะ
ดูเห็ดด้วยนะไม่ใช่เดินผ่าน
น่าเชื่อสายตาเหอะ
รู้สึกว่าเราเดินผ่านสองอัน
จะ
บ้านะคะเดินผ่านสองอัน
ผมนี่แค่อันเดียวนะ
ถึงแคมป์แล
นี้่
ว
แคมป์ที่พวกเรา ลงทุนสร้างมาอย่างดี
แล้วก็เจออีกอันหนึ่ง
ด้วยความว่าง
เห็ดอีกอันหนึ่ง
มันน่าจะมีเอฟเฟกต์นะแบบว่าโดนหนามทิ่มแล้วหนามขึ้นเต็มตัวอะไรเงี้ย
แหลกปะ มันจะแหลกปะแหม นี่ไงถึงแล้วตัง
ปล่อยเหรอ
นี่ไงตามตรงนี้ไงตรงนี้มันพื้นที่ดินน้อย
โอเค หน้าเราก็จะเจอต้นมะพร้าวซึ่งขอลองตัดหน่อยแล้วกัน
ต้นปาล์ม
ได้ปาล์มมาโอเค
ด้วย
อ๋อมันจะปลูกเป็นโซนๆอย่างนี้นี่เองเก็ตละเก็ตละ โอเค โอเคหลังจากล่าเห็ดมาก็ ยังไม่ครบตอนนี้เราได้สแตนแพนปะ ถ้าอ่านไม่ผิด โอเคเราจะมาเป็นคนอาจจะ
กดเลยมันจะเปลี่ยนให้เลย
งับ silver
Silver Nano
ของ silver ใส่หน่อยครับ
แป๊บนึง ขึ้นมาดูข้างบน
หาแสงสว่าง
หาแสงสว่าง
คือมันเปลี่ยนรูปร่างเป็น
มันต้องเดินใส่ที่ชุดถึงจะเห็นชัด
โอเคเก็บไว้เก็บไว้
อยากเห็นชัดไหมล่ะ
อย่าเพิ่งเลย รอนั้นทีเดียว เปลี่ยนก่อนไหม
ระเบิดนะครับพอตายก็ระเบิดตัวเองนะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับ damage 67ครับ บอสมันไม่ทำ damage ขนาดนั้นนะ ระเบิดครับ ชัดเจนอย่างของแท้
โอ้ยหายาไม่เจอยาหาย
เรียกไปแล้ว
โอเค โอเคเราก็รีบลงไปพื้นที่เลย
ตาย
เราได้กลับบ้านแล้วไง
อ่า
ต้องมาจากพื้นที่ก่อนใช่ปะ หรือจะสู้กันแบบสด
ใช่
โอเคแล้วก็จะมานั่ง
ด้วยการประหยัดกบไม้
เราก็จะมานั่งตอบบล็อกกันก่อนแล้วกันนะ โอเคแล้วก็เรา
หยิบอยู่กูไล่กลับไปหยิบใหม่เลยเว้ย
หนึ่งยาทีพีโอเคมีอยู่3ขวดเราจะใช้คุ้มค่าที่สุด เอาบล็อกเค
ใส่ไม่เป็นกูจะหาย
บล็อกเคใช่ปะ
เออ
โอเค TP ใช้ไงเนี่ย ใช้ไงเนี่ย
ไอ้แม่มู
เพื่อนดิมี่ อ๋อโอเคจะนะ
ใช้ไม่เป็นซะแล้วโถ
เอาไป
เออนั่นแหละเอ้า
หมด หมดบ้านละ โอเคทางเราก็ต่อ จะเสร็จละใกล้ไปบวกแล้ว เหมือนจะดีใจมากเลยได้บวก
เออ ก็ทำไปจนเดียวกัน
โอเค มา
ก็วางได้ป่ะจะวางดินน้ำแปะอะไรหรอ
โอเคเดี๋ยวไปข่าวชุดให้ แล้วยาทีพีอยู่ที่กล้องใช่ปะ
เจ๊กลับมาเลย
โอเค
ชุดมันค้าไปพอนะบอกไว้ก่อน เลือกเอาจะค้าให้ใคร ตามใจเลย
ไม่ใช้แร่ทินเอาไง
มันไม่พอสองชุด
เหลือเฟือ
เหลือฟงเหลือเฟืออะไรล่ะ
เหลือเฟือ เดี๋ยวคาบให้ดู เข้าชุดได้ที่ไหนเนี่ย
ที่เอ็นวิว
ไม่มีขึ้นในคราฟเลยอ่ะ อ๋อเจอละ โอ้โห
ดูนะเหลือเฟือของเขาดูนะเหลือเฟือของเขา
ทำไม หนึ่งชุด สอง หมดตัว โอเคผสมก็ได้ จะมาเล่นการผสม
เหลือเฟือ
คือผมไม่รู้
เหลือไหมล่ะเหลือแต่เฟือเนี่ย
โอเคส่วนที่เกาะหนาที่สุดคือส่วนเสื้อฉะนั้นคาบเสื้อมาก่อนโอเคได้เลยหนึ่ง ต่อไปเอาได้อะไรครับกางเกงนี้
เอาที่สบายใจเลยตัง
โอเคตอนนี้เราก็ได้แร่ไม่ใช่ได้ชุดมาแล้ว เซตแบบคนหนึ่งจะได้ เกาะจะเท่ากันคนละสี่คนหนึ่งจะได้หัวกับตัวอีกคนหนึ่งจะได้เสื้อกับขา
มันในโบนัสเซ็ตด้วยนะบอกไว้ก่อน
โอเคงั้นเซตหนึ่งเซตเลยหนึ่งคนอีกคนหนึ่งได้แค่เสื้อ
เฮ้
หายาไป
ขนาดจิต
หายาไปหาเพื่อนก่อนแป๊บนึง
เดินมาเถอะ
โอเค ใส่เซตแล้ว Achievement Unlock ครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่
โอเค งั้นเราก็จะไปหากล้องกันต่อ โอเค เราจะมอบเซตทั้งเซตให้กับเขา ในความเสียสละ อ๋อรอเขาต้องอยู่ให้นานกว่าเรา <laughs> เขาคือ damage หลัก เราคือหน่วยปาระเบิดยังชีพด้วย damage 60
เราจะมาใส่สีที่จะได้กันมาดีกว่า
โอเค
นี่คือสีเงิน เอาแวบเลย เก็บ เออ
สีอะไรนี้ปกติ
สี obsidian กัน โอ้
คือไม่บอกนึกว่าชุด obsidian นั่นน่ะ
obsidian ไง สีเหลือง สีมันเรืองแสง
นะ
โอ้ย
โอเคสีเงิน
แถบขี่บ้า เราจะมาใส่สี
พอไหม นะใส่สี
เงินดีกว่า
โอเค
พร้อมแล้ว
เรียกเลย
เอาสีไหม
เอา obsidian แล้วกัน
เอาสีเอาไว้หมดเลยแล้วกันเก็บแยก
นะชุดเราคือชุดที่หนา และเราชนะ
มาพร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมตายแล้วใช่ไหม
<laughs> โอเคแล้ว ทางไหน
แล้วแต่มันสิ ตีตัวเล็กๆตัวเล็กตีตัวเล็กๆตีตัวเล็ก
อาจจะ
ระเบิดจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดเนื่องจากมันตีหมู่
แล้วถ้ามันแยกกันนะ
แต่ถ้ามันโดนคนนั่นก็อีกเรื่องนึงระเบิดอ่ะ
เอาเหอะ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 เอาแป๊บนึง ไปอยู่ห่างไกลกันดีเฮ้ย คือผมไม่ใช่หน่วยล่อนะเฮ้ย
ไอ้ ตัวไกลๆมันไปนู่นอ่ะตัวกลมๆไม่ใช่ตัวไกลๆ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เออเออทำไมเหยื่อต้องเป็นเรา เร่งระเบิดหาย ไหวไหม
ตายตายตาย เลงเราอีก
ตายตายตายของจริง ข้าสัญญาว่าข้าจะรีบฟื้นคืนชีพกลับมา
เราจะเล่นอย่างใจเย็น
จะ
เราจะเล่นใจเย็น
นะ เราก็ได้เคลียร์บอส
เงินได้มา4โกกับ25 silver เอ้ย silver silver วัด
โอเคแล้วก็เจ้าของที่ได้มาเช็คที่ NPC ว่ามันทำอะไรต่อได้
เย้กลับไงวะเนี่ย เดินกลับ
โอ้นะ
กระดิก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 
ของก็จะเป็นของที่มีคุณภาพ ต้องคุณภาพอยู่แล้วอะ
ไปคุณภาพ
โอเค
นี่ไงจริงด้วย
พี่แกเขาจะกลับมาถึงตอนไหนเนี่ย
เดินต่อไป
เดี๋ยวเขามานะ พี่แก
ไอ้ติด พวกนี้นี่ไม่ยุ่งกันแหละ
โอเค
ไอ้ จะเอาอ่ะ
เอ่อ อืม กลาง อย่าบังอย่าบังอย่าบังเราต้องให้เขาเห็นชัด
กระต่ายทองคำ แต่จะหายากนะดู
ๆต้องมีที่เก็บไหมที่เก็บอะ ที่ขายอะไรเนี่ยขายใหม่
แป๊บ
เฮ้ยกล้อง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 มาดูนี่มาดูนี่
ไปหาที่เก็บจะให้ไปดูนู่นอีกตัง
เคที่เก็บเหมือนคราวที่ใครอะเฮ้ยกระต่ายไปไหนเฮ้ยกลับมา
จะตายไปไหน
มันต้องมี ได้อะไรได้อะไร ได้กระต่ายทองคำปะ
อะไรกระต่ายทองคำ
แน่
เราจะปล่อยให้ดูนะครับเป็นขวัญตา
อืม
เดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวพวกเราทำอะไรเพิ่มเหมือนเดิมแหละไปกันละ
ไหน
โอเคตอนนี้เราก็ได้ใส่ฮุกเข้าไปนะครับได้ achievement เพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับ โอเค อ่า
แต่
เฮ้ยน้อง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 
ลืมดูอ่ะช่างมันแล้วได้อุปกรณ์เล่นมาแล้ว
หืม
มันทำอะไรได้ก็เมื่อกี้เรามาดูที่ NPC ครับมันบอกว่า
หืม
ทำเป็น เขาเรียกยังไงนะหุ่นฟางอ่ะ
หุ่นฟ้า
เอาไว้ซ้อมได้ เดี๋ยวดูนะ
นะ
หุ่นฟาง เนี่ย
นี่ยังไม่ไปอยู่นะ
มันจะเป็นแบบเนี้ย อันนึง หาที่วางหน่อย
วางตัวนี้เลย
หาที่วางมันสวยงามหน่อย โอเควางให้สวยงามหน่อย แต่มันจะเป็นหุ่นฟางแบบเนี้ย แล้วมันแบบเหมือนมันให้ลอง damage ได้ หุ่นมันไม่ตายนะเป็นอมตะ
เราว่ามันตายได้นะถ้าเราขุดอะ
มันก็ไม่ตายไม่อยู่ในตัว
โอเคเดี๋ยว
จะเถียง
ว้าว
มันเป็นอุปกรณ์รอง damage นะ
แล้วไอ้ตัว
แต่ตอนนี้มันรองไม่ได้
โอเคเดี๋ยวเราจะสร้างสถานที่เพิ่มอะไรเพิ่มนะ <sighs>